สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับหนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะฮะ ก็เนื่องจากว่ามีน้องท่านหนึ่งเจ้าเดิมนะครับ ถามมาว่า อ่า pedal volume นะครับ pedal volume นะครับ ที่เท้าเราเหยียบนะครับ เอ่อ ว่าเวลาทำไมเหยียบสุดแล้ว volume ไม่ทำงานนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้ volume เปิดสุดนะครับ ปิดสุดนะครับ ค่อยๆเปิดนะ นะครับอ่าจะเป็น linear volume นะครับ อ่าผมจะใช้ volume เท้านะครับนะครับ แล้วก็ น้องก็ถามว่าทำไมเขา เอ่อ ปรับ pedal แล้วมันไม่มันไม่มันไม่เป็นตามอย่างที่ เท้าเราปรับนะครับหมายความว่า เอ่อ ถ้าเราเหยียบลงไปสุดแล้วมันเป็นร้อยใช่ไหมฮะแล้วเราขึ้นมาสุดมันก็คือเป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ตามนั้นนะครับ ก็ลองให้เข้าไปดูนะครับ นะครับที่ ฟังก์ชันที่เราเซตเอาไว้เนี่ยนะลองลดแสงนิดนึง นะครับ ก็ให้เข้าไปที่เอาใหม่นะครับเมื่อสักครู่นะฮะ อ่าสมมุติอยู่หน้านี้นะ ให้กดเพจนะครับคู่กันนะครับ เข้าไปก็จะเจอตัว bypass control นะครับ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ แล้วเราก็เลื่อนพารามิเตอร์ของเรานะครับไปที่ volume นะครับตรงเนี้ย อ่านะครับแล้วเราก็หมุน ตรงเนี้ยนะครับพารามิเตอร์เนี่ยหมุนหนึ่งที นะครับมันก็จะมี position ขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่า ต่ำสุดคือศูนย์ สูงสุดคือหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คือถ้าผมเปิดสุดอันนี้อันนี้ผมปิดอยู่นะคือศูนย์นะครับเสียงไม่ออกเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับหนึ่งร้อย อ้าว ทำ <laughs> ไมไม่ดังล่ะ อ๋อเอาใหม่ นะครับตอนนี้ปิด volume นะครับเสียงไม่ออกนะครับผมเปิด volume นะครับ pedal นะครับปิดเสียงหายนะครับ เปิด นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ย minimum volume maximum volume นะครับมันเป็นตามนี้ไหมนะครับอาจจะไปเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยสมมตินะผมยกตัวอย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาเราเปิดหนึ่งร้อย เวลาเราลดขึ้นมาเนี่ยไม่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ เสียงยังดังอยู่นะ มันจะเหลืออยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดสุด หนึ่งร้อย เบาสุด ห้าสิบ เห็นไหมครับ ลองให้ดูตรงนี้นะครับ หรือบางท่านอาจจะบอกว่า อ่า ตรงนี้ ศูนย์ ตรงนี้เหลือ ห้าสิบ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเวลาเราปิดอ่ะ มันคือศูนย์นะครับ แต่เวลาเราเปิดอ่ะ มันมาแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย เสียงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาปิดมันเป็นศูนย์นะครับ เวลาเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะนั้นให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับว่า มินกับแม็กเนี่ยเป็นไปตามนี้ไหมนะครับ ปกติผมก็จะตั้งปิด ศูนย์เปิด หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้ นะครับ เสียงที่ได้ยินเนี่ยคือผมใช้ลำโพงคอมนะครับ ต่อไว้นะครับ เพื่อเป็นมอนิเตอร์นะครับ เพราะนั้นตอนถ้าเราปิด pedal เท้าอ่ะ แล้วเราได้ยินเสียงอ่ะ อันนี้คือเสียงจากกีตาร์นะครับ นะครับ แต่ถ้าเสียงออกจากลำโพงจะเป็นเสียงนี้ อ่า นะครับ ก็ใครไม่เป็นตามนี้ลองไปเช็คดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย